ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ หกสองศูนย์ สุเทสิตะ แปลว่าพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว ชมรมบ้านธรรมะมสพ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้ตรัสรู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงแล้วทรงแสดงความจริงให้ผู้อื่นได้รู้ตาม สิ่งที่มีจริงไม่ว่าจะโดยนัยยะของขันธ์ ธาตุ อายตนะ ปฏิจจสมุปบาทะ อริยสัจสี่ ทั้งหมดคือสิ่งที่มีจริง เป็นสัจจะ ความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นอย่างอื่น เป็นจริงอย่างไรก็เป็นจริงอย่างนั้น เมื่อทรงตรัสรู้อริยสัจก็ชื่อว่าตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาทะด้วย เพราะเหตุเป็นการตรัสรู้สภาพธรรมซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริง ทั้งหมดเมื่อประมวลแล้วไม่พ้นไปจากสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรม กับรูปธรรม ไม่มีสิ่งใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงตรัสรู้ ผู้ที่ทรงตรัสรู้ก็จะมีคำจริงเกื้อกูลแก่ผู้อื่น ซึ่งจะแตกต่างไปจากผู้ที่ไม่รู้อย่างสิ้นเชิง เพราะผู้ไม่รู้ก็สอนให้ไม่รู้ สอนให้ติดข้องสอนให้ไปทำในสิ่งที่ผิดผิด เป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้ไม่รู้จะสอนให้รู้ เพราะเหตุว่าตนเองไม่รู้ตามความเป็นจริงนั่นเอง เพื่อความเข้าใจธรรมะ และเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์โลกอย่างแท้จริง ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะ มสพ ขอเสนอคำว่า สุเทสิตา แปลว่าพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว ข้อความในปรมัตถทีปนี อรรถกถา ขุททกนิกาย เถระคาถา มิคชาละเถระคาถา แสดงความเป็นจริงถึงพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้วดังนี้ บทว่าสุเทสิโต แปลว่าทรงแสดงดีแล้ว อธิบายว่าทรงแสดงโดยประกาศตามเป็นจริงถึงประโยชน์ปัจจุบัน ประโยชน์ในสัมปรายภพคือภพหน้า และประโยชน์อย่างยิ่ง อันสมควรแก่อัธยาศัยแห่งเวไนยสัตว์ ซึ่งแปลว่าผู้พอที่จะแนะนำได้ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นคำจริง เป็นวาจาสัจจะ เป็นคำอนุเคราะห์เกื้อกูลให้ผู้ฟังผู้ศึกษา เข้าใจถูกเห็นถูกตามความเป็นจริง เกิดจากการตรัสรู้ของพระองค์ ที่ทรงต้องบำเพ็ญพระบารมี สะสมคุณความดีประการต่างๆ ตลอดระยะเวลาที่ยาวนานกว่าสี่อสงไขยแสนกัป เมื่อครั้งที่ยังเป็นพระโพธิสัตว์ เพราะบารมีที่ทรงบำเพ็ญมาทั้งหมดก็เพื่อประโยชน์ เกื้อกูลแก่สัตว์โลกอย่างแท้จริง ให้มีความเข้าใจถูกเห็นถูกในลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริง เมื่อพระองค์ทรงตรัสรู้แล้ว ทรงมีพระมหากรุณาแสดงพระธรรมตลอด สี่สิบห้า พรรษา ตั้งแต่เริ่มประกาศพระศาสนา จนกระทั่งถึงเวลาที่จวนจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าพระธรรมมีค่ามาก ทำให้ผู้ได้ฟังได้ศึกษามีความเข้าใจถูกเห็นถูก เป็นไปเพื่อขัดเกลาละคลายกิเลส จนกว่ากิเลสจะดับหมดสิ้น เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเท่านั้น คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำ ไม่มีแม้แต่คำเดียวที่ให้โทษ มีแต่ให้ประโยชน์เท่านั้นจริงๆ ดูกละภิกษุทั้งหลาย ธรรมะสองประการนี้ไม่เป็นเหตุให้เดือดร้อน สองประการนี้เป็นไฉน ดูกละภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ได้ทำความดีงามไว้ ทำกุศลไว้ ได้ทำบุญอันเป็นเครื่องต่อต้านความขาดกลัวไว้ ไม่ได้ทำบาป ไม่ได้ทำอกุศลกรรมอันหยาบช้า ไม่ได้ทำอกุศลกรรมอันกล้าแข็ง บุคคลนั้นย่อมไม่เดือดร้อนว่าเราได้ทำกรรมอันดีงาม ดังนี้บ้าง ย่อมไม่เดือดร้อนว่าเราไม่ได้ทำบาป ดังนี้บ้าง ดูกละภิกษุทั้งหลาย ธรรมะสองประการนี้แล ไม่เป็นเหตุให้เดือดร้อน ชีวิตของแต่ละบุคคลที่ดำเนินไปในแต่ละวัน ในฐานะของบุคคลผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่นั้น เป็นไปตามการสะสมอย่างแท้จริง ซึ่งมีทั้งดีและไม่ดี ที่กล่าวว่าดีก็เพราะธรรมะฝ่ายดีเกิดขึ้น ทำกิจหน้าที่ เช่น ความศรัทธา ความผ่องใส สติ ความระลึกเป็นไปในกุศลธรรม หิริ คือความละอายต่อบาป โอตัปปะ คือความเกรงกลัวต่อบาป อโลภะ คือความติดข้อง อโทสะ คือความไม่โกรธ ส่วนที่กล่าวว่าไม่ดีก็เพราะอกุศลธรรม มีโลภะ โทสะ โมหะ เป็นต้น เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ ซึ่งทั้งหมดก็เป็นธรรมะ เป็นสิ่งที่มีจริง ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน หาความเป็นสัตว์ เป็นบุคคล เป็นตัวตนในธรรมะแต่ละหนึ่ง แต่ละหนึ่งไม่ได้เลย ซึ่งถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ไม่มีทางที่ความเข้าใจถูกเห็นถูกจะเกิดขึ้นได้เลย ชีวิตของผู้ที่ไม่ได้ฟังพระธรรม ไม่ได้อบรมเจริญปัญญา ก็ดำเนินไปอย่างผู้ที่ไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาเป็นเครื่องนำทางชีวิตไปสู่คุณความดีทั้งปวง ทำให้ไม่เห็นโทษของอกุศล คือความชั่วทั้งหลายทั้งปวง และไม่เห็นประโยชน์ของความดีประการต่างๆ จิตใจมีแต่จะคล้อยไปในทางที่เป็นอกุศล ทำแต่สิ่งที่ผิด ทำแต่สิ่งที่เป็นโทษ เป็นส่วนใหญ่ ย่อมเป็นผู้เสื่อมอย่างที่สุด เพราะไม่มีปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูก ในทางตรงกันข้ามชีวิตของผู้ที่ได้ฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม ได้อบรมเจริญปัญญาในชีวิตประจำวัน ก็ดำเนินไปตามปกติ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ดับกิเลสอะไรเลย อกุศลจิตเกิดขึ้นเป็นปกติธรรมดาตามเหตุปัจจัย แต่ก็มีปัญญาที่ค่อยๆรู้ขึ้น เข้าใจขึ้นในความเป็นจริงของธรรมะที่กำลังปรากฏ ว่าเป็นแต่เพียงธรรมะ เป็นสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่เรา พร้อมทั้งเห็นโทษของอกุศลที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง แล้วมีความละอาย มีความเกรงตัวต่ออกุศล พร้อมทั้งมีความจริงใจที่จะขัดเกลาและคลายอกุศลให้เบาบางลง ทั้งหมดทั้งปวงต้องอาศัยการฟังพระธรรม ศึกษาพระธรรม เริ่มด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง เห็นประโยชน์ของทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นคำอนุเคราะห์เกื้อกูลให้เกิดความเข้าใจอย่างถูกต้อง และเมื่อมีความเข้าใจอย่างถูกต้อง ปัญญานี้เองที่จะนำทางชีวิตไปสู่คุณความดีทั้งปวง ไม่นำพาไปในทางที่ผิด เป็นความจริงที่ว่าบุคคลที่ทำชั่วประการต่างๆ ขณะนั้นเป็นการสร้างเหตุใหม่ที่ไม่ดี เดือดร้อนแล้วในขณะที่ทำชั่ว ซึ่งจะเป็นเหตุทำให้ตนเองได้รับผลที่ไม่ดีในภายหน้า โดยที่ไม่มีใครทำให้ เป็นไปเพราะกรรมชั่วของตนเองเท่านั้น เพราะเหตุว่าเวลาที่กรรมชั่วให้ผลนั้น ถึงแม้ว่าจะมีบุคคลอื่นคอยคุ้มครองป้องกันรักษา ด้วยหวังจะให้รอดพ้นจากอันตรายต่างๆ ก็ไม่สามารถป้องกันการได้รับผลของกรรมชั่วที่ตนเองเคยทำไว้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม กล่าวได้เลยว่าบุคคลที่ทำชั่ว ชื่อว่าไม่รักตนเอง ไม่รักษาตนเอง เกิดมาเพื่อทำลายตนเองจริงๆ ในทางตรงกันข้าม บุคคลผู้ที่ได้ทำความดี สะสมคุณความดีประการต่างๆ ไม่ได้ทำสิ่งที่เป็นโทษ บุคคลประเภทนี้เป็นผู้รักตนเอง รักษาตัวเอง ทำประโยชน์ให้กับตนเองอย่างแท้จริง คือรักษาด้วยการประพฤติในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม รักษาด้วยการสะสมเหตุที่ดีที่จะให้ผลที่ดีในภายหน้า เนื่องจากว่าความดีทั้งหลายให้ผลเป็นสุขเท่านั้น ไม่ใช่อยู่ที่การมีบุคคลมากมายมาแวดล้อมป้องกันรักษา เพราะถึงแม้ว่าจะไม่มีใครมาแวดล้อมป้องกันรักษา แต่เมื่อความดีที่ได้สะสมไว้แล้วให้ผล ก็ย่อมไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดสามารถที่จะไปประทุษร้าย เบียดเบียน ให้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนใดๆได้เลย และเครื่องป้องกันต้านทานที่ดีที่สุด ประเสริฐที่สุด คือปัญญา ความเข้าใจถูกเห็นถูก พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ควรค่าแก่การฟังการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง เพราะนำมาซึ่งความเข้าใจถูกเห็นถูก เกื้อกูลให้คุณความดีทั้งหลายเจริญขึ้น เป็นประโยชน์ทุกกาลสมัย จะเป็นคนนี้อีกนานเท่าไหร่ไม่มีใครรู้เลย เพราะไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้ว่าจะละจากโลกนี้ไปเมื่อใด ความตายจะเกิดขึ้นเมื่อใด ไม่มีใครล่วงรู้ล่วงหน้าได้เลย ประโยชน์ที่ควรจะได้พิจารณาคือ อย่างไรก็ต้องจากโลกนี้ไป จะเป็นคนใหม่ที่มาจากคนนี้ เพราะฉะนั้นคนนี้เดี๋ยวนี้ทำอะไร นี่คือสิ่งที่ควรจะได้พิจารณาเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นการมีโอกาสที่จะได้เข้าใจพระธรรมและสะสมความดีทุกประการ จึงจะเป็นประโยชน์ที่สุด สะสมเป็นที่พึ่งต่อไป ซึ่งจะไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อนเลยแม้แต่น้อย จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ อะตะปะนิยดัมมะ แปลว่าธรรมะที่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อน ชมรมบ้านธรรมะมสพสมาชิกเลขที่แปดหกเจ็ด วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก